พระนางจันทรและคุณท้าวสมทรงก็เดินไปยังห้องบรรทมของยอพระกลิ่นในช่วงกลางดึก ในขณะที่ยอพระกลิ่นนอนหลับอยู่ ทั้งสองก็แอบย่องไปที่มุมห้อง
ได้มาแล้วเพคะพระมเหสี นี่เลือดแมวและนี่ก็หางแมวเพคะ
นี่เบาๆสิคุณเท้าเดี๋ยวมันก็ตื่นหรอก
อุ๊ย ขออภัยเพคะ
ไหนๆได้มาก็ดีแล้วงั้นเอามาให้ฉันฉันจะเอาเลือดป้ายปากมันแล้วเอาหางแมวแซมไว้ที่ผมมัน เอาล่ะเรียบร้อยทีนี้คุณเท้าก็ไปตามเสด็จพี่และมณีพิชัยมาเลยนะฮึมหล่อนไม่รอดแน่นางยอพระกลิ่น นี่นี่นางยอพระกลิ่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้นะตื่นตื่น
อะไรเหรอเพคะเสด็จแม่
ยังจะมีหน้ามาถามอีกดูที่ปากแกสิแกทำอะไรลงไป
เลือดเลือดมาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นไหมคะหม่อมฉันงงไปหมดแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
อ๋อยเสด็จแม่
แม้ยังมีหน้ามาร้องอีกนี่อะไรหล่อนลืมตาดูให้ชัดๆสิว่านี่อะไรหางแมวของฉันแกเอาแมวของฉันไปกินแกมันไม่ใช่คนนางยอพระกลิ่น
ในขณะนั้นสมทรงก็มาพร้อมท้าวพิชัยดุราชและมณีพิชัยแต่เมื่อมาใกล้ห้องบรรทมของยอพระกลิ่นทั้งสามก็ได้ยินเสียงโวยวายของพระมเหสีจอมโหดเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบพระนางจันทรโวยวายและดุด่ายอพระกลิ่นอยู่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน้องจันทร
นั่นน่ะสิมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้เล่ายอพระกลิ่น
เสด็จพี่หม่อมฉันไม่ได้ทำจริงๆนะเพคะหม่อมฉันโดนใส่ร้าย
ใครใส่ร้ายหล่อนไม่ทราบหลักฐานก็เห็นอยู่คาตาแบบนี้มณีพิชัยลูกรู้ไหมว่าเมียลูกเป็นปอบแอบเอาแมวของแม่ไปกินนี่ดูหางกับรอยเลือดนี่สิ
จริงเหรอยอพระกลิ่น
ไม่จริงเพคะเสด็จพี่น้องไม่ได้ทำจริงๆนะเพคะ
แล้วหลักฐานพวกนี้มันมาได้อย่างไรล่ะ
เออคือหม่อมฉันก็ไม่ทราบ
ก็เพราะหล่อนเป็นปอบไงล่ะแก้ตัวยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันจัดการเองนะเพคะเสด็จพี่
ก็แล้วแต่น้องเถอะ พี่คงทำใจไม่ได้ที่มีลูกสะใภ้เป็นปอบไปกันเถอะมณีพิชัย
เสด็จพี่เสด็จพี่ช่วยน้องด้วยนะคะน้องไม่ได้ทำจริงๆนะเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่
นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยปล่อย คนเท้าจับมันใส่หีบ แล้วนำไปฝังที่ป่าท้ายวัง เพคะ ทหารมาช่วยฉันหน่อยสิ
พะยะค่ะ
ไม่นะ ไปแล้วนะ เราไม่ได้ทำเสด็จพี่เสด็จพ่อช่วยผมฉันด้วยฉันไม่ได้ทำเสด็จพี่ ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยเราหรอกอย่างมันนี่
จากนั้นทั้งสมทรงและทหารก็พายอ